ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลเที่ยวพิมายนครราชสีมาที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ชมการแห่เรือพระที่นั่งจำลองที่สวยงามตระการตาเพียงแห่งเดียวในระดับภูมิภาคการแข่งขันเรือยาวประเพณีชนะเลิศถ้วยพระราชทานโดยทีมเรือยาวแชมป์เจ้าวารีจากทั่วประเทศณสนามแข่งเรืออำเภอพิมายสนามแข่งเรือทางตรงน้ำนิ่งที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย ชมการแสดงประกอบแสงเสียงวิมายะนาฏการด้วยเทคนิคแสงสีเสียงที่ยิ่งใหญ่อลังการที่ท่านจะประทับใจไม่ลืมเลือน
แต่ความเป็นนิรันดร์นั้น ก็มิได้คงอยู่คู่กับพิมายตลอดไป ครั้นถึงเวลา ก็ย่อมดับสลายลง ประดุจบุพชาติ ที่แบ่งบานอวดสายตาแล้วย่อมโรยราไปตามกาล
ขบวนแห่พุทธบูชาโคมประทีป การแสดงโขนจากกรมศิลปากร การประกวดแมวโคราชชนะเลิศถ้วยพระราชทาน นิทรรศการประวัติศาสตร์และการท่องเที่ยว นิทรรศการทางการศึกษา การแสดงทางศิลปวัฒนธรรม การละเล่นพื้นเมืองการประกวดร้องเพลง การประกวดวาดภาพ การสาธิตศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านสินค้าโอท็อปสินค้าการเกษตร การประกวดอาหารและกองเชียร์ การแข่งขันกีฬา มหรสพสวนสนุกและคาราวานสินค้าราคาถูก อย่าพลาดขอเชิญทุกท่านพบกันในงานเทศกาลเที่ยวพิมายนครราชสีมา
เทศกาลเที่ยวพิมายบ้านพี่ จัดยิ่งใหญ่ทุกปีชมไฟแสงสีสุดตระการตา
บรรพชนของเราเคยสร้าง ก่อร่างสร้างฐานถิ่นอุดม ศิลปกรรมโรดเรื่องฟูเฟื่องสังคมต่างสังสมในอิฐก้อนนี้ แผ่นดินสีทองหล่อแสงเรืองรองอารามคุณค่าความง มแห่งไทยไม่เคยหายเพียงอิฐก้อนเดียวมีเรื่องราวมากมายหากเราเข้าใจรักษาไว้ให้ดี หากเราเข้าใจรักษาไว้ให้ดี จิตใจแห่งไทย อยู่ใน อิฐก้อนนี้